ต้องถามพี่อังคณาพี่เป็นอะไรมากไหมอ่ะ ทำไมแบบพี่สุดโต่งขนาดนี้อ่ะ พี่ไม่เข้าข้างประเทศไทยหรอ พี่ไปเข้าข้างเขมรหรอ อย่างไอ้เนี่ยไอ้กรณีปล่อยเสียงผีเนี่ย มันดีกว่าที่เราจะเอาปากกระบอกปืน
เออดี
หันปลายปากกระบอกปืนมาประจันหน้ากันไหมอ่ะ ไม่มีใครต้องการความสูญเสียพี่ ทหารไทยเองก็ไม่ได้อยากให้ทหารเขมรสูญเสียและไม่อยากให้พี่น้องประชาชนชาวเขมรสูญเสีย แต่คนเขมรจะคิดถึงเราหรือเปล่าเราไม่รู้นะแต่เรารู้ว่าคนไทยเนี่ยคิดแหละว่า ไม่สูญเสียชีวิตใครเลยดีที่สุด ไม่ทำลายโบราณสถานโบราณวัตถุเลยดีที่สุด ไปเจรจากันดีที่สุด คุยกันให้รู้เรื่องอย่างที่สุภาพชนเขาทำกันอย่างที่สากลเขาทำกันดีที่สุด เราจึงพยายามที่จะบอกเขมรไปคุยกันบนเวที สหประชาชาติกันมีพยานพูดคุยกันมันก็ไปทุกเวทีมันก็โกหกทุกเวที เพื่อนแม่แบบนี้คบไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นการปล่อยเสียงผีเนี่ยมันไม่ได้ไปทำร้ายใครเลย มันก็ทำให้คนเขมรตกใจกลัวผีอ่ะคนที่ฝันอ่อนก็ตกใจกลัวผีทหารที่ฝันอ่อนก็ตกใจกลัวผี ไอ้ที่ตายกันไป 3,000 4,000 ศพนั่นนะอาจจะเป็นผีอยู่แถวนั้นก็ได้ถ้าผีมีจริงถูกไหมมันก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งซึ่งไม่ทำให้ใครต้องเจ็บต้องตาย